อิทธิพลที่มีผลต่อพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตนักเรียนบอกครูนะครับครูไม่บอกนักเรียนนะคือหนึ่ง สภาพสังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป นะครับข้อไหนสำคัญที่สุดครับบอกครูด้วย สองนักเรียนคิดว่าขนบธรรมเนียมและประเพณี นะครับ สำคัญที่มีผลต่อพฤติกรรมของตัวนักเรียนในยุคปัจจุบันนี้นะ และสาม วัฒนธรรมข้ามชาติ ครูใช้คำว่าวัฒนธรรมข้ามชาตินะครับนะ และสี่ สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ สื่ออะไรบ้างครับที่เป็นสารสนเทศ สื่อไอทีต่างๆ ทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับสื่อ มือถือที่ใช้บลูทูธกันใช้อะไรกัน หรือโทรศัพท์ โอเคไหมครับปัจจุบันนี้คงไม่มีใครมา อี เอ็ม เอส ส่งจดหมายตู้ปอนอไปหาคนนู้นคนนี้มีไหมครับ เนาะมีนะแต่น้อยใช่ไหม ในสมัยก่อนดีนะครับทำให้เด็กเนี่ยรู้จักทักษะการเขียนครับพรรณนาความรักต่อฝ่ายเพศตรงข้ามจะจีบสาวหนึ่งคนต้องหนึ่งต้องมีความอดทนต้องไปเสาะหาบ้านเลขที่สาวคนนั้นมาให้ได้ก่อน สองพอได้เสร็จนักเรียนต้องไปถามเพื่อนว่าเราจะเขียนจดหมายไปถึงผู้หญิงคนนี้จะเขียนยังไงพรรณนาอย่างไรดังนั้นวัยรุ่นในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นนักประพันธ์ที่ดีนักเขียนที่ดีจริงไหมครับมานั่งขัดเกลาโอ๊ยแผ่นแรกฉีกไปไม่ไม่สละสลวยเพื่ออ่านแล้วให้ผู้หญิงเป็นไงครับตายใจ เขียนแผ่นที่สองต่อโอ้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเขียนแผ่นที่สามเขียนไปเขียนมาจนถึงเที่ยงคืน ความรักของคนในสมัยก่อนอดทนนะครับแล้วจะไปหยอดใส่ตู้จดหมายเนี่ยโอ้โหตั้งใจแล้วหยอดแล้วหยอดอีกก็ไม่กล้าหยอดเพราะอะไร กลัวเขาจะไม่รับจดหมายและไม่อ่านจดหมายแต่ผู้หญิงในปัจจุบันนี้เป็นไงครับ ไม่ต้องส่งอะไรมาเลย เออ เอ็ม เอ็ม เอส มาเลยโอ้โหทันสมัย แต่ครูจะถามนักเรียนว่า อิทธิพลที่มีผลต่อพฤติกรรมของชีวิตเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ย ครูยกมาให้สี่ข้อและใครคิดว่าถ้ามีข้ออื่นมากกว่านี้ก็ยกตัวอย่างมา ลองคิดดูว่าในสี่ข้อที่ครูวางเงื่อนไขไว้เนี่ยนักเรียนคิดว่าข้อไหนที่มีอิทธิพลต่อนักเรียนมากที่สุดครับ ในฐานะนักเรียนเป็นเยาวชนรุ่นใหม่คนหนึ่งนะตอบลงไปในสมุดครับนักเรียน ครูอยากดูว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มีผลต่อชีวิตของนักเรียนวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ย ข้อไหนที่มีอิทธิพลกับนักเรียนมากที่สุดในเรื่องของพฤติกรรม นะครับ เออของพฤติกรรม ของพฤติกรรมนะ ของพฤติกรรม ถ้ามีข้ออื่นก็บอกปลีกย่อยออกมาได้ไม่ไม่ไม่ ตีกรอบของความคิดในเรื่องว่าแค่สี่ข้อแค่นี้นะมีมากกว่านี้ก็ได้ลงมือทำเลยครับนักเรียนเดี๋ยวกูจะถาม ลงเลยครับคิดว่าข้อไหนคือประเด็นตรงเนี้ยครูอยากรู้ว่ามันจะสะท้อนออกมาอย่างไรในเรื่องของการ เรียนรู้ของเด็กวัยรุ่นที่ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยนะครับการกระทำเป็นตัวบ่งบอกให้แสดงออกผลทางพฤติกรรมออกมานะครับข้อไหนมีผลมากที่สุดและบอกด้วยว่าเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวจะถามนะ นักเรียนต้นทางนะครับส่วนปลายทาง ลงมือทำเลยครับ ตัวไหนที่มีผลต่อนักเรียนมากที่สุด ครูเชื่อมั่นนะเด็กม ห้า อย่างพวกเรามีสมองพอนะครับบางอย่างเนี่ยไม่ต้องให้ใครมากำกับแนวความคิดครูอยากให้มันเกิดกระบวนการคิดของตัวนักเรียนเอง ไอเซลล์สมองหยักๆบางหยักเนี่ยมันจะได้ทำงานบ้างนะครับตาดูหูฟังมือเป็นไงจดตอนเนี้ย ตาดูสมองคิดมือเป็นไง เขียนครับ ลองดู ข้อไหนที่คิดว่ามัน มันมีอิทธิพลมากที่สุด เปรียบเสมือนนักเรียนบอกว่าอยากกินข้าว แต่ไปเห็นก๋วยเตี๋ยวน่าทานกว่านักเรียนจึงเลือกก๋วยเตี๋ยวนักเรียนมีเหตุผลไหมครับ มีเพราะหนึ่งอยากกินน้ำร้อนๆอยากกินเส้นอยากกินเครื่องเทศที่เป็นส่วนปรุง มันได้รสชาติกลมกล่อมมากกว่านะครับจัดจ้านกว่าอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างให้ฟังทีนี้เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ดูนะครับครูให้เวลาประมาณสองนาทีนะครับนักเรียน เอาละครับครูคิดว่าเวลาคงเหมาะสม เดี๋ยวกล้องจับคนไหนคนนั้นตอบนะครับ นะ กล้องจับคนคนไหนคนนั้นตอบนะ ตอนนี้กล้องอยู่ที่ใครครับ ตอบได้ไหมได้เนาะเอาได้เอาเป็นตัวแทนให้ครูหน่อยนักเรียนปรบมือให้เพื่อนคนแรก และคนอื่นๆเตรียมตัวไว้นะครับครูไม่ระบุคนไหนนะ คนไหนปรากฏที่หน้าจอคนนั้นตอบเลยนะครับอ่ะนักเรียนคิดว่าอิทธิพลข้อไหนสำคัญที่สุดครับสำหรับตัวนักเรียน
สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ
เอานักเรียนมองเรื่องสื่อเพราะอะไรครับ
เพราะ รับรู้ใน สื่อที่ไม่เหมาะสมและเกิดการเลียนแบบอะ
เออรับรู้ในในสื่อที่ไม่
สื่อที่ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมเช่น
เช่นเนาะเช่นก็เว็บโป๊อะไรอย่างเงี้ย
เอาเว็บโป๊ เว็บโป๊เขาไปทำอะไรกันครับเว็บโป๊ ถ้าเป็นเด็กอนุบาลถามเขาเขาทำอะไรกันในบนทีวีเขาทำอะไร
มีเพศสัมพันธ์กัน
อ๋อการมีเพศสัมพันธ์ครูเคยเห็นเด็กอนุบาลกอดฟัดกอดเหวี่ยงกันนะเขาบอกไปดูละคร ใช่ไหมครับมากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนถนน เหมือนตีกันครับแต่เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนั่นคือเด็กอนุบาลแต่ถ้าวัยพวกเราไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนท้องถนนได้ไหมครับ
ไม่ได้
คงขำทั้งโรงเรียนนะครับ แล้ววิธีป้องกันล่ะครับ ในความคิดของนักเรียนตรงนี้ นักเรียนจะมีวิธีป้องกันสื่อที่เป็นสื่อลามกได้ยังไงบ้าง ในความคิดของวัยรุ่นนะครับ
ไม่ควรสร้างขึ้นมา
ไม่ควรสร้าง มันมันขัดกันนะไอคนสร้างก็ขายได้ดีได้กำไรไอคนเด็กวัยรุ่นอย่างเราก็เป็นไงครับ อยากดู ใช่ไหมนักเรียนจะมีวิธีป้องกันยังไงเอาทีนี้
ถ้าตัวเรา
ครับตัวเรา
ก็ไม่ดู
ไม่ดูใช่ไหมครับ
พยายามไม่ดูหาสิ่งอื่นทำ
ครับเก่งมากเอาธรรมะเข้าช่วยนะท่องนะโมสามจบถ้าไม่จบก็ก็เป็นไงครับกระโดดลงสระ นะจะได้สบายใจอ้าวปรบมือให้เพื่อน นะครับคือสื่อนะครับเพื่อนมองเรื่องสื่อนะมาเป็นดับหนึ่งเอาใครคนต่อไปครับ คนไหนปรากฏที่หน้าจอคนนั้นตอบเลยนะครับ อ้าวสุกัญญาส่งไมค์ให้เพื่อน โอ้ยสุกัญญาวันนี้ผิวผิวพรรณสวยนะครับ สดใสสะท้อนแสงของ กล้องเลยนะครับ <laughs> อ้าวเชิญครับสุกัญญามองข้อไหน
วัฒนธรรมข้ามชาติค่ะ
ทำไมวัฒนธรรมข้ามชาติมันมีอิทธิพลกับเด็กวัยรุ่นในสังคมปัจจุบันมากล่ะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยมักจะติดเทรนด์ พอเห็นชาติเด็กชาติอื่นๆเขาทำอะไรก็มักจะทำตามโดยไม่คิดว่ามันถูกตามวัฒนธรรมของไทยหรือเปล่า
เก่ง และนักเรียนพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอะไรสักสักอย่างหนึ่งที่มันมีผลวัฒนธรรมข้ามชาติกับตัวเรามากที่สุด
อย่างเช่นพวกการแต่งกายอะค่ะ
อืม
อย่าง อย่างประเทศอื่นเขา ส่วนมากถ้าเขาใส่พวกสายเดี่ยวอะไรก็จะเป็นแบบธรรมชาติของเขาแต่ว่าแบบคนไทยใส่ก็มักจะใส่เวอร์เกินอะไรประมาณนี้
แต่ครูเห็นด้วยนะกับการเกาะอกนะครับเพราะประเทศไทยเมืองเป็นไง เมืองร้อน เห็นไหม นี่มองในแง่ดีไงครับ แต่ถ้าใส่สายเดียวดีไหม ผู้ชายว่าดีไหมดีครับ ช่วยพัฒนาให้สุภาพบุรุษเป็นไงครับ มีความสดใส มีความเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลกระชุ่มกระชวยอยากมาโรงเรียนครับถ้าทำอย่างนั้นได้นี่คือข้อดีแต่ผลเสียมีเยอะไหมครับสุกัญญา ผลเสียมีเยอะไหมครับ มีเยอะนะครับวิธีป้องกันทำไงครับสุกัญญา
ก็จะทำอะไรก็คิดก่อนว่ามันถูกตามแบบของไทยเราหรือเปล่าค่ะอย่าไปติดเทรนด์ของต่างชาติมาก
ถ้าไปติดเทรนต่างชาติเกณฑ์หมายถึงเอาภาษาไทยก็คือเงื่อนไขนั่นเองนะครับที่ต่างชาติเขาปฏิบัติมาเขามีเหตุและมีผลนะครับปรบมือให้สุกัญญาด้วยอ้าวคนต่อไป ครูอยากได้ความคิดคนต่อไป อีกคนหนึ่ง ยิ้มหวานให้กล้องเออนั่นแหละถูกต้อง เอาไหมเพื่อน เขาเรียกคำถามบาดใจติดตาต้องกล้องนะครับติดตาตึงใจอ้าวเชิญครับ
สื่อสาระเอ้ย
ข้อ ข้อไหนครับ
สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ข้อที่สี่เทคโนโลยีใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่าวัยรุ่นมักจะดูสื่อจากอินเทอร์เน็ตเว็บ
วัยรุ่นมักดูสื่ออินเทอร์เน็ตไปดูตอนไหนวัยรุ่นดูตอนไหนกัน
เวลาไม่มีอะไรทำ
อ๋อวัยรุ่นเวลาไม่มีอะไรทำ นักเรียนนักจิตวิทยานะเขาบอกไว้ว่าเด็กเมื่อไม่มีอะไรทำจิตจะฟุ้งซ่าน ถ้าจิตฟุ้งซ่านเนี่ยเด็กมีส่วนหนึ่งที่จะคิดก็คือเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก จริงไหมครับถ้าจิต สงบเสงี่ยมมากเกินไปว่างเกินไปเด็กมักจะคิดถึงเรื่องเรื่องเซ็กเพราะมีมีอะไรยึดติดดังนั้นเด็กจะเข้าสื่ออินเทอร์เน็ตได้ง่ายเข้าไปหาอะไรครับถ้าเด็กใฝ่ดีก็ดีไปแต่ถ้าเด็กใฝ่ไม่ดีก็เป็นไงครับเสียสื่อที่เราดูบ่อยคือสื่ออะไรบ้างครับ เอาเอาเด็กวัยรุ่นไม่ใช่ตัวเรา สื่ออะไร
สื่อลามก
สื่อรามกนะครับเก่งมากวิธีป้องกันทำไงครับ บล็อกไว้ใช่ไหมครับ
นั่นนะ
มันมันมันยาก ที่กูบอกมันยากเพราะอะไรตัวเราถ้าบังคับตัวเราได้มันเป็นไงครับ ดีเพราะมิฉะนั้นแล้วเขาจะไม่มีกฎหมายมาวางระเบียบให้กับสังคมว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะคนเราเนี่ยมันชอบฝืนธรรมชาติถูกไหม ฝืนไหมนักเรียนมีรักยังครับ
ยัง
ยังไม่มีรัก แต่แต่ถ้าเป็นวัยพวกเราควรจะมีรักนะครับ รักแบบใสๆนะครับรักแบบสะอาดอ้าวปรบมือให้เพื่อน นักเรียนมาดูภาพภาพนี้